เริ่มแล้วเทศกาลขนมบุญเดือนสิบ ขนมพื้นบ้านภาคใต้รสชาติดั้งเดิมตรึงราคาเดิม เพิ่มเติมคือความอร่อยที่จังหวัดสตูล หากคุณกำลังมองหาของฝากหรือขนมอร่อยๆในจังหวัดสตูล ต้องไม่พลาดมาแวะชิมขนมพื้นบ้านของคุณป้าวรรณาหนูสุด วัย หกสิบสาม ปี ขายที่บ้านคลองขุดเหนือซอย สามสิบเจ็ด อำเภอเมืองสตูล และที่ตลาดตั้งจิตศิลป์ อำเภอเมืองสตูล ซึ่งเธอได้นำสูตรขนมโบราณจากจังหวัดนครศรีธรรมราชมาเผยแพร่ที่นี่ คุณป้าวรรณาเล่าว่าเธอขายขนมพื้นบ้านมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ก่อนจะย้ายมาเปิดร้านที่สตูลเมื่อ สอง ปีที่แล้ว โดยมีขนมหลากหลายชนิดให้เลือกซื้อ ไม่ว่าจะเป็นขนมนีซัมหรือขนมเจาะหู ขนมข้าวพอง ขนมลา และขนมบ้า ไฮไลท์ของร้านคือขนมเจาะหูหรือขนมนีซัม ขนมโบราณที่หาทานได้ยาก ราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทสำหรับ สิบห้า ลูก หรือจะซื้อแบบ ห้าสิบ ลูกราคา หกสิบ บาท และ หนึ่งร้อย ลูกราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท นอกจากนี้ยังมีขนมลาขายเป็นกิโลกรัม ในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท หรือครึ่งกิโลกรัม เจ็ดสิบ บาท สำหรับคนที่ชื่นชอบขนมกรอบต้องลองชิมขนมข้าวพอง ขนมพื้นบ้านที่ทำจากข้าวเหนียว ขายราคาเพียง สาม ชิ้น ยี่สิบ บาทเท่านั้น มีหลากสีสันให้เลือกซื้อ คุณป้าวรรณายังเล่าว่าขนมเหล่านี้เป็นขนมที่นิยมใช้ในประเพณีวันรับตายาย หรือเทศกาลเดือนสิบของชาวใต้ ซึ่งเป็นประเพณีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับ
ทำขนมดีซัมนี่แหละ แล้วก็ขนมบ้า แล้วก็ขนมทำหลายอย่าง ขนมเทียนก็มีต้มก็มี มีหลายอย่าง แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ครบเพราะว่ามันยังไม่ถึงบุญ
ปีนี้ทำไมเราทำทำเร็วคะ
ก็ขายเล่นๆก่อน กว่าจะถึงบุญยังอีกสี่ห้าวันหกวันโน่น วันที่สิบเจ็ดสิบแปดนั่นแหละ ของมีครบทุกอย่าง วันที่สิบเจ็ดสิบแปดมีครบทุกอย่าง
หากใครสนใจอยากลิ้มลองรสชาติของขนมพื้นบ้านภาคใต้แท้ๆ สามารถแวะอุดหนุนได้ที่ตลาดตั้งจิตศิลป์ หรือติดต่อสั่งซื้อได้ที่คุณวรรณาหนูสุด โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ สาม หนึ่ง หก หนึ่ง หรือ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง ขนมพื้นบ้านของคุณป้าวรรณาไม่เพียงแต่อร่อย แต่ยังเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมการทำขนมโบราณของภาคใต้ ให้คงอยู่สืบไป เมื่อมาเที่ยวจังหวัดสตูลอย่าลืมแวะชิมและซื้อกลับไปเป็นของฝากกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามส่องใต้นิวทุกช่องทางแล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารจังหวัดสตูล ส่องใต้นิวรายงาน
สีก็จะฉ่ำๆ